รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานโครงงานเรื่องกระเป๋าสะพายข้างจากหลอดและฝาเหลือใช้ครับ จากกลุ่ม ไอ เอ็ม ที ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาเทคโนโลยีและการสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับ เสนออาจารย์พิมลจันทร์ขำครับ สมาชิกนะครับ มีธีรพัฒน์จันทร์สุวรรณ ภูธนะสังโอทาน กิติวัฒน์สุขสวัสดิ์ อธิปไตยพันธ์ศรีนาม สุกัญญาศรีทับทิม และปุญญพัฒน์ตวงวิทยสุธีเป็นผู้พรีเซนต์ในวันนี้ครับ ทำไมเราถึงเลือกทำกระเป๋าจากหลอด เพราะปัจจุบันเราพบว่าปัญหาขยะพลาสติกยังเป็นปัญหาสำคัญ หลายชุมชนยังขาดแนวทางในการนำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ ก็คือหลอดและฝาขวดเป็นของเหลือใช้ที่เราพบมาก ความต้องการลดปริมาณขยะและสร้างผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้จริง วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนี้คืออะไรมีอยู่สี่ข้อหลักๆนะครับ หนึ่งนะครับ สามารถนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ สอง สามารถลดปริมาณขยะพลาสติกและส่งเสริมการรีไซเคิล สาม สามารถสร้างสรรค์ผลงานเชิงนวัตกรรมที่ใช้งานได้จริง สี่ สามารถเป็นต้นแบบในการพัฒนาสินค้าเชิงพาณิชย์ได้ครับ วัสดุที่ใช้ทำกระเป๋าครับ หนึ่ง หลอดพลาสติก สอง ฝาขวดน้ำ สาม กาวร้อน สี่ กรรไกร ห้า เข็มกับด้ายครับ วิธีการทำกระเป๋าสะพายข้างจากหลอดและฝาเหลือใช้ หนึ่ง เตรียมหลอดและฝาโดยการทำความสะอาดให้เรียบร้อย สอง เจาะรูที่ฝาและหลอดเพื่อร้อยเส้นเอ็น สาม สานหลอดและฝาตามที่ออกแบบไว้ สี่ เชื่อมต่อชิ้นส่วนเข้าด้วยกันให้เป็นแผ่น ห้า ประกอบเป็นกระเป๋าและติดสายสะพาย ผลงานกระเป๋าสะพายข้างจากหลอดและฝา ก็คือมีน้ำหนักเบาแข็งแรงใช้งานได้จริง และดีไซน์สวยงามสามารถปรับสีหรือขนาดได้ และใช้วัสดุเหลือใช้อย่างคุ้มค่า ผลการทดลองจากกลุ่มผู้ใช้ สิบ คน ผู้ใช้พึงพอใจในความแข็งแรงและความสวยงาม และมีน้ำหนักเบาใช้งานได้สะดวก สามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถลดปริมาณขยะพลาสติกได้จริง สอง สามารถสร้างสำนึกเรื่องการรีไซเคิลในชุมชน สาม สามารถนำแนวคิดไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้ สี่ สามารถพัฒนาเป็นสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาในอนาคตนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการนำผลงานนี้ไปต่อยอด แนะนำให้ปรับปรุง วัสดุบางส่วนให้ทนทานขึ้น และออกแบบให้เหมาะสมกับความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ